ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິມາປຽບທຽບກັນລະຫວ່າງອະນຸບານລາວກັບອະນຸບານໄทมีความแตกต่างกันแบบใดเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทั้งพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยและก็พี่น้องที่อยู่สหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเนาะถือว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเนาะมื้อนี้ก็สิเป็นมื้อสุดท้ายเนาะเป็นมื้อสุดท้ายของปีแล้วบ่แม่นของปีของเดือนขอโทษขออภัยนะของเดือนแล้วเนาะของเดือนนี้และกับปีเดือนแรกของปีเนาะถือว่าใกล้จะเป็นมื้อที่ได้รับเงินแล้วพรุ่งนี้ก็เป็นมื้อรับเงินเนาะถือว่าก็ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งเนาะก็ถือว่ามื้อนี้เฮาสิว่ามีระหว่างอนุบาลลาวกับอนุบาลไทยมีความแตกต่างกันแนวใดเดี๋ยวเฮาสิมาโอ้ลมกันมาคุยกันในคลิปนี้เนาะถือว่าสำหรับตัวข้าพเจ้าที่ได้เคยเจอมาหรือว่าเคยผ่านงานมาเนาะประเทศลาวนี่ถือว่าอนุบาลนี่เริ่มจะมีแล้วเนาะเริ่มจะมีอยู่ในตัวเมืองจังซี่คือข้าพเจ้ายังบ่มีโรงเรียนอนุบาลเนาะที่หมู่บ้านข้าพเจ้าถือว่ายังบ่ทันได้มีเนาะทันได้มีโรงเรียนอนุบาลถือว่าอายุ 7 ปีหา 8 ปีจังได้เข้าป.เกียมถือว่าบ่แม่นอนุบาลถือว่าบ่มีอนุบาลได้เข้าป.1 เลยพี่น้องแต่ป.1 ก็คือป.เกียมเข้าแรกๆแล้วก็สิได้บ่ได้ก็สิขึ้นป.1 เลยจังซี่บ่มีอนุบาล 1 อนุบาล 2 อนุบาล 3 เนาะถือว่าจะบ่มีในอันนี้ก็สิขอแก้ว่าเป็นในเขตชนบทที่ข้าพเจ้าอยู่เนาะถือว่าจะนับ 1 2 3 ไปเลยจังซี่เนาะแล้วก็ถ้ามีเนาะในกรณีที่ว่าอยู่ในเมืองถ้ามีก็คือจะเข้าโรงเรียนเนาะจะเอาเงินจากพ่อแม่นี่เนาะให้ไปซื้ออาหารการกินเนาะซื้อขนมบ่หรือว่าซื้อเครื่องดื่มเนาะเด็กน้อยเขาจะมักซื้อขนมจังซั่นจังซี่ถือว่าเฮาถือไปเนาะอันนี้ก็คนไทยกันถือไปแต่ว่าประเภทนมเนาะนมก็บ่มีเนาะถือว่าได้ซื้อกินเนาะเด็กน้อยก็ได้ถือว่าบ่มีนมเนาะแต่ว่าโรงเรียนไทยเนาะเด็กน้อยไทยคือว่าจะมีนมให้ทุกมื้อเนาะมีนมให้แล้วก็อาหารการกินให้เนาะถือว่าอันนั้นแต่สำหรับข้าพเจ้าก็ในลาวนี่เนาะข้าพเจ้าก็บ่ได้เคยเอาลูกเข้าไปโรงเรียนหรือว่าบ่เคยเข้าโรงเรียนเพราะว่าบ่มีเนาะในขอบเขตที่ข้าพเจ้าอยู่ถือว่าบ่มีโรงเรียนอนุบาลเนาะเข้าไปก็เข้าป.1 เลยคือข้าพเจ้านี่ก็ซ้ำ4 ปีป.1 เนาะ <laughs> ถือว่าบ่ค่อยมีเนาะถือว่ามีก็สมมุติว่าในอำเภอข้าพเจ้าอยู่ก็มีแต่ตัวเมืองเนาะถือว่าบ้านนอกนี่ก็ยังบ่ทันได้มีโรงเรียนอนุบาลเนาะถือว่าลูกข้าพเจ้าได้4 ปีแล้วถ้าจะเรียนอยู่นี่ก็คืออนุบาล 1 เนาะสมมุติว่าอนุบาล 2 อนุบาล 3 ถ้าเฮามีเงินมีคำแล้วเฮาจะกลับไปอยู่บ้านจังซี่หรือว่าเฮาจะกลับไปเฮ็ดธุรกิจหรือว่าเฮ็ดขายเครื่องขายหยังเนาะถือว่าทำอาชีพอยู่บ้านเฮาก็ ຕ້ອງໄປເຂົ້າໂຮງຮຽນຢູ່ ປ.1 ເລີຍຈັ່ງຊີ້ ປ.1 ก็นับไปเลยเนาะ ถือว่าบ่มีโรงเรียนอนุบาลเนาะ ถึงว่าเข้าอยู่นี่อนุบาล 1 จังซี้ ไปพุ้นก็น่าจะ ป.1 เลย ประมาณนี้ ถือว่ายังบ่พัฒนาเนาะ อยู่ในขงเขตที่ข้าพเจ้าอยู่ แต่ว่าอาจในเมืองอาจจะมีเนาะ แต่ว่าเฮาก็บ่เคยเห็น จึงว่าเปรียบเทียบกันก็มีความแตกต่างกันที่ว่า โรงเรียนอนุบาลไทยนี่ หนึ่งก็แม่นของหลิ้นเนาะ อยู่ในโรงเรียนก็จะมีของหลิ้นเด็กน้อย ถือว่าประเภทของหลิ้นหรือว่าอาหารการกินเนาะ ประเภทนม ถือว่ามีแจกตลอด แล้วก็มีให้กินพร้อม แล้วก็มีแจกมากับบ้านพร้อม สำหรับผู้ใดที่เอาลูกมาเรียนอยู่ไทยเนาะ สำหรับที่ข้าพเจ้าเคยเจอมา ถือว่าบ่แม่นคนไทย ถือจะเป็นคนลาวจังซี้ ก็ได้กินเนาะ หรือว่าได้เอานม บางเทื่อก็นมที่ว่าลูกหลานหั้น หลานหั้นไปเข้าโรงเรียนเนาะ แล้วก็มาก็ยังได้ให้ลูกพร้อมจังซี้ ถือว่าไปผู้หนึ่งก็เอามาอีกโรงเรียนเนาะ ก็ถือว่าลูกหลาน ถือว่าพี่น้องก็ได้กินนำจังซี้ เพิ่นก็เอามาแจกเนาะ สำหรับนม ก็ถามว่านมเบิดอายุ บ่แม่นนมเบิดอายุ นมสำหรับเด็กน้อยแหละเนาะ นมเบิดอายุเพิ่นก็มีการตรวจเนาะ ถือว่าถูกหลักสุขภาพเนาะ อย. ผ่าน อย. เพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นว่าก็ได้เนาะ แปลว่าหยัง อย. นี่ก็ได้ บ่ฮู้เนาะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ว่า อีกหนึ่งกรณีที่ว่าจะนำมาเสนอเนาะ หรือว่านำมาคุยกัน แต่ว่าบางคนก็ถาม โอ้ อย่าเอาไปเปรียบเทียบจังซั่นเนาะ บ่แม่น เฮาก็นำมาเสนอเนาะ ถือบ่แม่นนำมาเสนอทางใดดอก นำมาเสนอให้พี่ๆน้องๆได้ฟังกันเนาะ ถือว่าโรงเรียนลาว โรงเรียนไทย คือว่าโรงเรียนไทยนี่ ก่อนสิขึ้น ป.1 นี่นะ เพิ่นให้ความสำคัญ ก่อนสิขึ้น ป.1 นี่ก็ตั้ง 3 ปีเนาะ ถือว่าตั้ง 3 ปี ก่อนจะได้ขึ้น ป.1 คือคนลาวเฮานี่ เข้าไปก็ได้ขึ้นเลยเนาะพี่น้อง ถือว่าใหญ่แล้วเด้ เข้ามันก็ 8 ปีเนาะ ถือว่าก็ฮู้ความแล้วเนาะ ถือว่าช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว ไปโรงเรียนก็ โรงเรียนก็ไกลเติบจากบ้านนะ ก็เป็นทางดินแดงไปเนาะ บางคนก็ได้ ก็ถือว่าอยู่หมู่บ้านเนาะ ถ้าจะมาเปรียบเทียบมันก็อยู่เมืองไทยมันก็ดูดีกว่าเนาะ เพราะว่าหมู่บ้านของข้าพเจ้าก็ยังบ่มีโรงเรียนอนุบาลเนาะ ที่เป็นเขตบ้านนอกเฮาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะ คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ ขอกล่าวคำว่าสำบายดี